โอเค
วิธีการทำตัวแบบซาสึเกะ ชุดคอสเพลย์ซาสึเกะของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วสินะ แถมคุณยังมีวิกที่เหมาะเจาะสุดๆอีก และแค่ต้องสวมบทบาทของตัวละครและการคอสเพลย์ของคุณจะสมบูรณ์แบบ แต่จะเริ่มจากตรงไหนดีล่ะ อุจิวะซาสึเกะคือตระกูลอุจิวะเพียงหนึ่งเดียวที่เหลือรอดอยู่ และยังเป็นหนึ่งในตัวละครที่ได้รับความนิยมที่สุดในเรื่องนารูโตะ ถ้าคุณอยากจะเรียนรู้วิธีดีๆในการสวมบทบาทซาสึเกะแล้วแล้วก็นี่แหละบทบาทสำหรับคุณ ส่วนหนึ่งของสามทำตัวแบบซาสึเกะ หนึ่งสุขุมสันโดษ ซาสึเกะเป็นคนสุขุมเย็นชาเฉยเมยเลือดเย็นชอบดูถูกพูดจาเสียดสีเล็กน้อยและค่อนข้างหยิ่งยโส ด้วยความเชื่อมั่นในตนเองและพลังของเขาผมพูดได้ว่าเขาให้ความรู้สึกเหมือนอยู่เหนือกว่าใครๆถ้าคุณอยากจะทำตัวแบบซาสึเกะแล้วแล้วก็ตัวคุณก็ต้องให้ความรู้สึกสูงส่งแบบนั้นด้วย โดยทั่วไปแล้ว <laughs> อย่าทำตัวเป็นมิตรเวลาที่มีคนเข้ามาหาคุณถึงแม้คนนั้นจะเป็นเพื่อนสนิทหรือคนที่คุณชอบก็ตามพวกเขาด้อยกว่าคุณมากทั้งด้านทักษะและความรู้ <laughs> คุณควรทำตัวเหมือนว่าคุณเบื่อเต็มทนที่ต้องอยู่กับพวกเขา
ไม่เอาต่อไปไปต่อ
สองแบกความทุกข์เอาไว้บนบ่า ซาสึเกะต้องการที่จะพิสูจน์ตนเองและมักจะจมดิ่งอยู่กับในปมด้อยของตัวเองอยู่เสมอๆเขาปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงเมื่อเจอคนที่แข็งแกร่งกว่าและเขาจะจำฝังใจในตอนที่เห็นได้ชัดว่าเขาเองอาจจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เริ่มฝึกฝนท่าทางให้ดูน่ากลัวและเคร่งเครียดลองคิดใคร่ครวญระหว่างเดินไปมาสักพักเหมือนที่ซาสึเกะทำแล้วก็ทำหน้าบึ้ง
ไม่ไหวแล้ว
พยายามเลิกขำมุกตลกหรือเรื่องไร้สาระซาสึเกะเป็นคนที่จริงจังสุดๆตลอดเวลา สิ่งที่สำคัญเลยคือคุณต้องจริงจังกับเรื่องที่สำคัญสำคัญในชีวิตไม่มีเวลาขำมามานั่งขำมุกตลกหรอกนะ สามทำตัวฉลาด คุณฉลาดและคุณก็รู้ดี
อันนี้กูขำมึงแทนแล้วแหละ
โทษโทษโทษ
ใจเย็นใจเย็น
คุณฉลาดและคุณก็รู้ดี แสดงให้ทุกคนเห็นซะว่าคุณฉลาดกว่าพวกเขาซาสึเกะได้รับการยกย่องว่าเป็นอัจฉริยะทั้งคนทั้งจากผู้คนแม้กระทั่งจากมาตรฐานของตระกูลเชี่ยวชาญในการต่อสู้อย่างอุจิวะเขาเป็นหนึ่งเหนือใครและสามารถทำภารกิจยากๆให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายลองทำทุกอย่างที่เรียนให้เป็นเรื่องกล้วยๆและเป็นที่หนึ่งในชั้นเรียนดูสิ ขยันเรียนโดยเฉพาะวิชาสำคัญสำคัญอย่างประวัติศาสตร์และวรรณกรรมเรียนรู้จากงานเขียนดีๆแล้วกลายมาเป็นพระนักรบที่สามารถกล่าวบทกลอนยาวๆและต่อสู้ไปพร้อมๆกันได้ สี่ทำตัวเงียบๆซาสึเกะนั้นไม่ค่อยพูดแต่ตอนเขาพูดเขามักจะพูดกระชับและตรงประเด็นลองสงบปากสงบคำดูบ้างแล้วคุณอาจจะพบผลลัพธ์ในแบบเดียวกันถ้าคุณพูดน้อยเมื่อพูดออกมาก็ต้องพูดให้ตรงประเด็นและจริงจังและในไม่ช้าคุณจะโดดเด่นในฐานะคนที่ควรค่าแต่การฟังตอนที่คุณพูดให้พูดอย่างฉะฉานและมั่นใจอย่าลืมจะเว้นช่วงระหว่างระหว่างประโยคเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นคุณต้องไปดูเลรวนในตอนที่กำลังพูดเพียงพูดในสิ่งที่คุณสื่อจะสื่อและสื่อในสิ่งที่คุณจะพูดอย่าหยุดกลางคันหรือแผ่วเสียงลงเรื่อยๆความมั่นใจแสดงให้เห็นว่าอะไรก็ตามที่คุณพูดอยู่หรือคุณต้องการจะสื่อนั้นจริงๆโอเคข้อนี้ไม่มีอะไรห้าพึ่งพาตนเองความท้าทายที่ยากลำบากงานง่ายๆเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าอะไรก็ตามคุณต้องรับมือพยายามผ่านมันไปด้วยตัวเองอย่าขอความช่วยเหลือจากคนอื่นซาสึเกะมองว่าความช่วยเหลือนั้นเป็นเครื่องหมายความอ่อนแอ เขาอยากให้ผู้คนมองเขาเป็นผู้นำเป็นคนที่สามารถไว้ใจได้เป็นคนเก่งเขาเขาไม่รับคำสั่งใครง่ายๆซึ่งบ่งบอกความถึงความเชื่อมั่นในตนเองของเขาอย่ามองคนอื่นเพื่อวัดคุณค่าในความภูมิใจและความมั่นใจของตัวเองซาสึเกะนั้นชอบคำว่าพลังมากที่สุดคำว่าชิคาระดังนั้นพยายามเรียนรู้จากทุกอย่างที่ทำให้คุณสะดุดล้มหาแสงสว่างและความแข็งแกร่งจากภายในใจของคุณเองไม่ใช่ความคิดเห็นของคนอื่น <laughs> ไอ้ยินนี่แม่ง
แม่งแม่งพึ่งพาตนเองสุดๆเลยเว้ย
แม่งมันหยิ่งด้วยนี่หว่าไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ใช่
และนำมาเป็นแหล่งที่มาของความมั่นใจของคุณต้องทำเพื่อความพอใจของตนเองทำตัวเซ็กซี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
<laughs> ทำตัวเซ็กซี่คุณมีความมั่นใจในตัวเองสูงคุณจะต้องแสดงมันออกมาเป็นตัวของตัวเองและแน่นอนว่าอย่าไปจีบไปอย่าไปจีบไปเซลกับผมแม่ผมบอลเซ่อๆคนนั้นล่ะ เกี่ยวอะไรวะสองส่วนสองของสามดูเหมือนซาสึเกะหนึ่งมีสายตาพิฆาตอันเลื่องลือแบบซาสึเกะ <laughs> แต่สีหน้าปกติของซาสึเกะคือหน้าบึ้งแล้วก็สายตาพิฆาตก็คือสีหน้าที่ทำให้คุณรู้ว่าเขากำลังโกรธจัดจริงๆแล้วก็คือการหน้าบึ้งที่บึ้งกว่าเดิมพันเท่านั่นแหละการฝึกทำสายตาพิฆาตคือสิ่งสำคัญในการสร้างกลิ่นอายแบบของซาสึเกะและการสวมบทบาทเป็นซาสึเกะที่ดีขมวดคิ้วและโก่งคิ้วขึ้นสุดกำลังเพื่อทำเพื่อทำให้หน้าบึ้งจากนั้นเบิกตาขึ้นและจ้องเขม็งแล้วก็คุณพยายามจะเจาะทะลุทะลุผนังด้วยพลังจิตที่แข็งแกร่งกล้า สอง ใส่ชุดสีน้ำเงินและสีดำ โดยปกติแล้วซาสึเกะจะสวมเสื้อผ้าสีน้ำเงินและสีดำ มันจะเป็นชุดหลวมๆใส่สบาย ใส่แล้วสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างเต็มรูปแบบ หรือที่ก็คือชุดนินจานั่นเอง ถ้าคุณอยากจะหาเสื้อผ้าแนวซาสึเกะมาใส่แล้วเราก็ใส่เสื้อคอวีหลวมๆสีน้ำเงินกับกางเกงย้วยๆ สไตล์ชุดนอนสีน้ำเงินน่าจะเข้ากันได้ดี แค่มีเชือกผูกเอวและผ้าโพกหัวเพิ่มขึ้นมาลุคนี้ที่สมบูรณ์แบบ สาม ทำทรงผมเป็ด ซาสึเกะมีทรงผมสไตล์มังงะสุดคลาสสิก มีผมหน้าม้ายาวๆ ด้านหน้าเป็นเหมือนชาวอีโม ผมและผมชี้ๆที่ด้านหลัง ถ้าผมคุณสั้นไว้ยาวขึ้นอีกนิดเพื่อที่จะนำมาจัดทรงและฝึกจับช่อผมให้ชี้เป็นหนามด้วยมูสสเปรย์จัดแต่งทรงผม ซึ่งคงต้องใช้เยอะหน่อยถ้าจะจัดทรงให้เหมือนซาสึเกะ เออ แต่แต่ละภาคซาสึเกะเขาก็ไม่ได้ใช้ทรงผมเดียวนะเนี่ย
เออ
มีทรงผมเยอะใช่ไหม ถ้าคุณอยากได้เวอร์ชันที่ที่ไม่ต้องจัดทรงมาก ตัดผมด้านหลังของคุณให้สั้นพร้อมไว้หน้าม้ายาวๆ แล้วปัดหน้าม้าไปด้านข้าง บางคนก็เรียกว่าม้าหน้าม้าเป๋หรือทรงอีโม ซึ่งลุคนี้คล้ายกับลุคในมังงะมากทีเดียว อ่า สี่ ดูแลผิวของคุณใบหน้าซาสึเกะนั้นราวกับงาช้างทั้งผิวขาวและรูปหน้าแหลมคมพยายามเลี่ยงการออกไปโดนแสงแดดและใช้ครีมบำรุงผิวเพื่อมีสุขภาพผิวที่ดี รวมถึงใช้สบู่รักษาสิวถ้าจำเป็น อ่า ห้า ดูแลร่างกายแข็งแรง ฝึกความอดทนอดกลั้นเพื่อเพิ่มพลังกายด้วยการออกกำลังกายแบบแอโรบิก การต่อสู้กับดันโซทำให้ซาสึเกะอยู่ในสภาพตาเกือบบอดน่วมไปทั้งตัวและเหน็ดเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัด แต่เขาก็ยังคงมีพลังมากพอที่จะต่อสู้กับคาคาชิต่อ <laughs> เขาได้ขัดขวางและยิงอาวุธมาจากซากุระ และหลังจากนั้นก็ยังใช้พันปักษากับนารูโตะ ใช้พันปักษากับกระสุนวงจักรของนารูโตะ เหี้ยนี่มันนี่มันอยู่ในในในตามที่ในสภาพตาเกือบบอดและน่วมไปทั้งตัว และเหน็ดเหนื่อยอย่างเห็นได้ชัด ไอ้เหี้ยเอ้ยการมีร่างกายที่แข็งแรงพร้อมต่อสู้ก็เป็นหลักสำคัญในการสร้างกลิ่นอายแบบซาสึเกะ โยคะแอโรบิกและการฝึกกล้ามเนื้อเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลร่างกายให้ตามแบบของซาสึเกะ ลองหาวิธีการออกกำลังกายที่คุณสามารถเล่นได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้ง อย่างการออกกำลังกายสไตล์ครอสฟิตที่คุณอาจที่คุณออกกำลังกายพร้อมกันทุกส่วนเพื่อให้ร่างกายสมส่วนและเพิ่มสมส่วนและเพิ่มพลังกายของคุณทั้งการออกกำลังกายแบบนี้ การฝึกกล้ามเนื้อและแอโรบิกนางก็ช่วยสร้างกล้ามเนื้อและเผาผลาญไขมันแถมยังช่วยให้หัวใจและหลอดเลือดของคุณแข็งแรงอีกด้วยสามส่วนของสามแล้วอ่ะส่วนสุดท้ายแล้วนี่หนึ่งเรียนภาษาญี่ปุ่น เกี่ยวอะไรวะ
เออเออ
อยากจะเข้าใกล้เป็นซาสึเกะอีกขั้นไปงั้นเหรอ
เออ
เรียนภาษาญี่ปุ่นเซ่ เพียงแค่รู้ประโยคไม่กี่ประโยคของภาษาที่ซาสึเกะพูดก็ทำให้คุณอยู่เหนือกว่าใครๆ ที่สวมบทบาทเป็นซาสึเกะหรือคอสเพย์หรือคอสเพลเยอร์ทั้งหลายแล้ว แถมคุณยังเปิดประสบการณ์ดูนารูโตะในรูปแบบที่ต่างจากเดิมอีกด้วย ไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นถ้าคุณพูดได้คล่องปรือ สอง เรียนศิลปะการต่อสู้ยัดเข้ ถ้าเกิดไปงานคอสเพย์กูจะไปต่อยกับนารูโตะในงานคอสเพย์
กระสุนผม
<laughs>
ใจเป็นภาษาเป็นภาษา
การเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวจะช่วยทำให้คุณมีระเบียบวินัยมีสติและรู้จักร่างกายตนเองมากขึ้น ศิลปะการต่อสู้ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การใช้กำลังสู้กัน แต่เน้นไปการศึกษาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวและความยืดหยุ่น ไม่ว่าคุณจะอยากเรียนคาราเต้ นินจิสึ หรือเทควันโด มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ในหัวใจก็ช่วยทำให้คุณเป็นเหมือนซาสึเกะมากยิ่งขึ้น การเรียนศิลปะการต่อสู้จริงจังและใช้สมาธิสูงซึ่งจะทำให้คุณมีสติและช่วยสร้างกลิ่นอายของซาสึเกะออกมาจากทัศนคติของคุณ สาม เรียนรู้วิชาดาบ ให้กูไปงานคอสเพลเยอร์แล้วหยิบดาบขึ้นมาฟันกับนารูโตะ ซาสึเกะนั้นเป็นนักดาบชั้นยอดทั้งแข็งแกร่งและเก่งรอบด้าน มีแรงฟันดาบที่ทรงพลัง รวมถึงความเร็วและความแม่นยำที่น่าทึ่ง การเรียนใช้ดาบและการศึกษาศิลปะการเคลื่อนไหวพร้อมกับดาบอาจเป็นการเปิดประสบการณ์เรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ วิชาดาบเป็นทักษะที่ต้องอุทิศตนเพื่อฝึกฝนตลอดชีวิต ไม่ใช่วิชาที่คุณจะหยิบดาบขึ้นมาเล่นตอนเที่ยง แถมการแกว่งดาบคมๆเล่นก็ไม่ต่างกับการหาเรื่องให้ตัวเองเจ็บสาหัส ควรศึกษาวิชาดาบโดยมีผู้เชี่ยวชาญการคมและไม่ควรใช้ดาบคมๆในขาถ้าคุณไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ สอง ฝึกเป็นคนถนัดทั้งสองมือ ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคขนาดนี้
กูว่ากูคงเป็นซาสึเกะไม่ได้แล้วล่ะ
เออ กูไม่ได้ตั้งแต่ข้อแรกอะ
<laughs>
ต่อต่อต่อ
ถึงการกลายเป็นคนที่ถนัดทั้งสองมือค่อนข้างยุ่งยาก ถ้าคุณไม่ได้เกิดมาถนัดอยู่แล้ว แต่คุณก็สามารถฝึกใช้ทั้งสองมือและสองเท้าบ่อยๆ จนฝีมือพัฒนาได้ ฝึกทั้งข้างที่ถนัดและข้างที่ไม่ถนัดให้ทำสิ่งต่างๆอย่างคล่องแคล่วและเป็นธรรมชาติ ถึงซาสึเกะจะถนัดขวา แต่เขาก็ใช้พันปักษาด้วยมือซ้าย และเขาก็ชักว่าวด้วยมือขวา เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มี ไม่มี ทำให้เขาเป็นคนที่คาดการณ์ไม่ได้ เราเขียน เราฝึกเขียนด้วยมือทั้งสองข้างดูว่าคุณสามารถใช้มือข้างที่ไม่ถนัดเขียนได้หนักแน่นและคมชัดเข้าที่ข้างที่ถนัดหรือไม่ สี่ กินอาหารที่มีประโยชน์และแคลอรี่ต่ำ เรามักจะเห็นซาสึเกะนั้นกินแต่อาหารที่มีประโยชน์ของโปรดของซาสึเกะก็คือข้าวปั้นปลาทูน่าท้องแถบและมะเขือเทศ ในขณะที่อาหารที่เขาไม่ชอบคือถั่วเหลืองและอะไรที่มันหวานๆ ถ้าคุณเป็นคนชอบกินของหวานแล้วก็ลองเปลี่ยนมากินอะไรที่แคลอรี่ต่ำกว่านี้แทนสิ กินแครอทแทนแทนลูกอม <laughs>
กู แค่หลอดแค่แทนโอ้ เกิน
ไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้ยอยากกินลูกอมจังเว้ยไม่ได้อยากไปซาสึเกะหยิบแครอทหลังบ้านมากลับเล่น <laughs> มึงเอาไปเอามาต้มก่อนอะไรอย่างงี้วะ กินซูชิแทนเป็นอาหารเย็นแทนเบอร์เกอร์คิดถึงสุขภาพบ้าง
พูดมาสนุก
พูดแบบซาสึเกะ เรียนรู้บทพูดและประโยชน์เจ๋งๆของซาสึเกะก็เป็นประโยชน์ที่ดีที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าคุณกำลังแสดงเป็นใครทำเสียงให้ทุ้มลงส่งสายตาพิฆาต <laughs> และพูดประโยคใดประโยคหนึ่งต่อไปนี้ ฉันชื่ออุจิวะซาสึเกะของที่เกลียดก็มีเยอะแยะส่วนของที่ชอบไม่มีสักอย่างเป้าหมายของฉันจะไม่เป็นเพียงความฝันมันต้องต้องกลายเป็นจริงเพราะฉันจะฟื้นฟูตระกูลและฆ่าชายคนหนึ่งให้ได้ แหมโคตรเท่โคตรเท่เอาไปพูดกับ ประโยคนี้ไปพูดกับเพื่อนได้เลย
แต่ไปอยู่กับเพื่อนเพื่อนนี่งงไง
ถ้าพวกแกคิดว่าฉันเป็นแค่ไอเด็กโง่ที่เขาโดนปั่นหัวก็ไม่เป็นไรการไล่ตามอิทาจิคงดูเหมือนเด็กน้อยสำหรับพวกโง่ที่ไม่รู้จักความเกลียดชังถ้ามีใครมาหัวเราะววิถีชีวิตของฉันแล้วก็ฉันจะฆ่าทุกคนที่มันไล่
โหดจัด
<laughs> จากนั้นพวกมันก็คงพวกมันคงจะได้เรียนรู้ว่าส่วนเล็กๆของความเกลียดชังในตัวฉันหน้าตาเป็นไง ไม่ต้องสงสัยแล้วว่าแกน่ะพิเศษแต่เสียใจด้วยนะยังไงแกก็พิเศษไม่เท่าฉัน <laughs> ไอ้เหี้ย มันทำให้ผมนึกนึกถึงหนังเรื่องเฉินหลงเรื่องหนึ่งอะไอ้ที่เฉินหลงมันพูดอ่ะนายเดี๋ยวเร็วแต่ฉันเร็วกว่า ด้วยทำมือของฉันฉันจะเปลี่ยนภาพมายานี้คอยเป็นความจริงเอง ฉันเดินอยู่เส้นทางที่พวกแกทุกคนก้าวข้ามไม่ได้
เออ
ไอ้เหี้ย นานมาแล้วฉันได้หลับตาลงและเห็นเป้าหมายเดียวของฉันอยู่ในความมืดมิด มันมันมันไม่ไม่ได้พูด พูดแบบเท่ๆนะมันพูดแบบเพ้อเจ้อนี่หว่า
ก็ไปพูดกับเพื่อนเพื่อนกับตาแต่ตาชาติก็พูดหมด
เพื่อนเพื่อนเพื่อนสัตว์หน้าเลยเคล็ดลับ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเกลียดพี่ชายตัวเองแต่พยายามให้คนอื่นคิดว่า มึงเป็นอย่างนั้น <laughs> ไอ้ริวกูเกลียดมึงว่ะไอ้เหี้ยริว ทำตัวลึกลับและช่างเสียดสีซึ่งเป็นวิธีดีในการปั่นหัวหลายๆคน ซาสึเกะนั้นชำนาญในการวางแผนเขาจับตาดูและสังเกตถึงความสามารถของคู่ต่อสู้ได้อย่างง่ายดายใจเย็นในขณะที่ต่อสู้กัน ถึงซาสึเกะจะเป็นคนเงียบๆแต่เขาก็ไม่ได้น่าเบื่อเขาเคยชินกับการเป็นจุดสนใจไม่ว่าเขาจะอยู่กับใครก็ตามซาสึเกะมักจะต้องต่อสู้กับศัตรูของเขาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณควรออกไปหาเรื่องต่อยตีโดยไม่มีเหตุผลอ่า ต้องไปไหนมาไหนคนเดียวและหายตัวไปในเวลาที่คนอื่นไม่สังเกต ซาสึเกะนั้นเป็นคนสันโดษ
เดี๋ยวเดี๋ยวแอบแอบไป
ซาสึเกะนั้นเป็นคนสันโดษคุณต้องเป็นคนสันโดษเช่นกัน พยายามเลียนแบบนิสัยของซาสึเกะอย่างเต็มที่ฝึกฝนท่าทางและสีหน้าของคุณ พยายามอย่ากระตือรือร้นที่จะทำอะไรสักอย่างเกินไป ไม่มีทางที่คุณอยากจะดูกระตือรือร้นเกินเหตุ หาคู่แข่งคนที่อยู่ในระดับเดียวกับคุณ พยายามอย่างหนักเพื่อชนะพวกเขา และอย่าให้ใครรู้ว่าคุณพยายามแค่ไหน ทำให้มันเหมือนว่าเป็นเรื่องง่ายๆสำหรับคุณ <laughs> เชี่ยมันหน้าเกินไปแล้วกูไม่ไหวแล้ว จากจากที่อยากเป็นซาสึเกะกูอยากไปต่อยกับซาสึเกะแทนแล้วเนี่ย คำเตือน อาจจะมีหนุ่มๆสาวๆมาหลงรักคุณ <laughs> ทำตัวอย่างนั้นจึงจะมีคนมาหลงรักอีกเหรอวะ อาจมีการตบตีกันเพื่อแย่งคุณด้วย ทำตัวให้เหมือนคุณไม่ได้ใส่ใจเหมือนกับว่าคุณต้องเจออะไรแบบนี้ทุกวันแล้วตลอดเวลา
ที่
อย่าทิ้งเพื่อนครอบครัวหรือบ้านเกิดของคุณไปจริงๆล่ะ คุณจะเสียใจทีหลังแน่นอน อย่าไปคบกับพวกคนไม่ดีแบบซาสึเกะไปคบกับโอโรจิมารุ เพราะสุดท้ายคุณอาจได้จับเข้าโดนจับเข้าคุกโดยมีเรื่องเจ็บตัว หรือโดนฆ่า อย่าจู่ๆอย่าจู่ๆก็ทำตัวแบบซาสึเกะ คุณควรจะใช้เวลาประมาณ สองสาม เดือน ไม่อย่างนั้นคนอื่นจะคิดว่าคุณเป็นพวกเสแสร้งอะไรแบบนั้น คุณมีเพื่อนได้แต่อย่าทำตัว เอ๊ะ แต่ทำตัวแบบซาสึเกะก็ทำให้คนบางคนเกลียดทนไว้ล่ะ มันก็ขัดแย้งกับข้อหนึ่งอะที่จะทำให้มีหนุ่มๆสาวๆมาหลงรักคุณเนี่ย
อ่า
ซาสึเกะเป็นตัวละครที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วเขาก็ทำในสิ่งที่เป็นอันตรายต่อตัวเขาเอง คุณทำตัวแบบซาสึเกะได้ แต่อย่าทำอะไรโง่ๆเช่นพยายามโดนนะเดินบนน้ำแบบที่เขาทำ นี่มันจะเป็นวิถีนินจาของซาสึเกะก็จบไปแล้วกับวิถีนินจาของซาสึเกะว่ะ เฮ้ยจากที่กูเห็นแบบซาสึเกะแม่งเป็นคนชิคๆคูลๆเท่ๆมันจะเท่เกินไปแล้วไอ้หมอนี่ แต่เป็นไอ้เหี้ยนี่แม่งกวนส้นตีนมันหน้าชิบหาย
แกลอง ลองมาทำตามที่ส่งสายตาข้า
กูไม่ทำตาม
ส่งสายตาข้าแล้วก็พูดฉันชื่ออยู่ว่า
ของที่ชอบมันก็มีอะไรตั้งหลายอย่าง เอ๊ะของที่ชอบไม่มีสักอย่างเป้าหมายเพียงความฝันมันจะต้องกลายเป็นจริงฉันจะต้องฟื้นฟูตระกูลอุจิฮะและฆ่าชายคนหนึ่งให้ได้ เดี๋ยวเวลาครั้งต่อไปผมเล่นเดดบายกับพี่ก้อง ผมจะแบบบอกพี่ก้อง พี่ก้องจูกับฆาตกรเก่งนะแต่ผมเก่งกว่า
<laughs>